โลหนึ่งสองสาม โลหนึ่งสองสามสี่ โลหนึ่งสองสาม
जाओ हमारे पास वो चले जाओ, हम यहाँ देखे थे पाँच मिनट के लिए, नीचे उतारते लामा वामा खाना खाते हैं। अच्छा। हाँ, वहाँ जरूरी है।
เป็นบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี
नहीं लेंगे लोग ऊपर नहीं जाना ना।
บ้านเศรษฐี
ปิดทองเพียบเลย
เลย ฮะ เออใช่ นี่เป็นเอ่อ บ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐี อันไปค้าขายที่ เมืองราชคฤห์ครับ แล้วก็ได้ไปฟังธรรมได้สำเร็จโสดาบัน ก็จึงนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่ แคว้นโกศลครับ แล้วก็ เมื่อนิมนต์มาก็สร้างวัดเชตวัน พระพุทธเจ้าก็อยู่ สิบเก้าพรรษา ส่วนตรงนู้นนะครับ เข้าไปนี้หนึ่งกิโลเป็นวัดบุพาราม
อ๋อที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย
ที่นางวิสาขา หลังนู้นเป็นบ้านของ หลังนู้นเป็นบ้านของนางวิสาขาครับ
อ๋อบ้านใกล้กัน
บ้านไกลกันเศรษฐีอยู่ไกลกันไม่ได้
โอ้สมัยก่อนบ้านอย่างนี้ถือว่าค่อนข้างรวยมากนะหินทั้งนั้นเลยอ่ะ
เอ่อรวยนี่นี่ห้องใส่สมบัติใส่เงินใส่ทองใส่แก้วมุกดา
เมื่อก่อนคือห้องจริงเลยใส่ทองจริงเลย
เอาจริง original
โอ้อันนี้สองพันกว่าปีแล้วครับเนี่ย
ครับ หลังจากที่เศรษฐีได้ เศรษฐีอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่มีได้ทรัพย์วันละหนึ่งเล่มเกวียน
เขาทำธุรกิจอะไรครับอาจารย์
เออ ก็ไม่ได้เขาไม่ได้บอกค้าขายเฉยๆ คงไม่ขายมาม่าหรอมั้ง
ขายมาม่าเพื่อหนึ่งพันบาทเหรอ
เขาบอกว่า <laughs> เขาบอกว่าค้าขายแต่ว่าไม่รู้ขายอะไร
ถ้าสมัยนี้ก็เป็นเจ้าสัวซีพี
เออวันละหนึ่งเล่มเกวียนนะครับ ได้ทรัพย์วันละหนึ่งเล่มเกวียน เสร็จแล้วก็ เอ่อ ทำบุญ ด้านหน้านี้เป็นเป็นโรงครัวครับ เป็นโรงทานโรงทาน ก็จะมี ทำแบบ คนขอทานคนอะไรมากินได้ตลอดครับ พระก็ก็มา วันละหนึ่งพันสองพันครับมาที่ บ้านอนาถบิณฑิกเศรษฐีแล้วก็บ้านนางวิสาขา จนท่านทำบุญเนี่ยเหลือแต่น้ำผักดอง ครับ เหลือแต่น้ำผักดองคือพระพุทธเจ้าถามว่า ท่านเศรษฐีท่านยังทำบุญอยู่หรือบอกว่า ข้าพเจ้ายังทำอยู่แต่ว่า ทานมันมันไม่ค่อยประณีตมันเหลือแต่น้ำ
ก็เมื่อก่อนเป็นห้องเก็บ
อ่าทีนี้ ตรงประตูตรงเนี้ย จะมีเทวดาอยู่ ตรงนั้นนะตรงเราเดินเข้ามา อ่าทีนี้ เทวดาก็เข้ามาบอกเศรษฐีว่าอย่าทำบุญเลย ให้ท่านไปค้าขาย ให้ค้าขายก็ให้ไปรวยคืนมาเหมือนเดิม แต่ว่าเศรษฐีเป็นคือพระโสดาบันนี่จะไม่ไม่เชื่อ เทวดาที่แบบ ไม่รู้เรื่องรู้ราว เขาก็ไล่ไล่ ไล่ ไล่เทวดาไปครับ ทีนี้เทวดาก็ไปอยู่ที่อื่นเขาก็ เขาก็ไม่ให้อยู่ไม่อยู่ไปหาท้าวสกกะ ท้าวสกกะก็บอกว่า มีวิธีหนึ่งก็คือ ให้ไปตามไล่บี้เจ้าหนี้ของอนาถบิณฑิกเศรษฐีที่เข้าไปในเกตโกฏ แล้วก็ ตรงนี้มีแม่น้ำจิรวดีที่ฝังอยู่เนี้ยอีกเกตโกฏให้เอามาใส่ให้มันเต็มเนี่ย เต็มสามห้องเนี่ย เทวดาก็เอามาใส่ใส่ให้เต็ม ทีนี้ไปขอเข้ามาพระพุทธเจ้าครับ แล้วก็ มีนางคนหนึ่งนางอุตลา เป็นลูกอของอนาถบิณฑิกเศรษฐีไปแต่งงานที่เมืองราชคฤห์ครับ เสร็จแล้วก็ <coughs> นางอยู่นี่เป็น คนทำเคยทำบุญนะครับคุมโรงทานเนี่ย ให้ทานแก่ประชาชนให้แก่ถวายพระบรรละพันสองพัน พอไปอยู่เมืองราชคฤห์แล้วเนี่ย นางไม่ได้ทำบุญไม่ทำบุญ ก็เลยส่งไลน์มาบอกพ่อว่าตอนนี้ข้าพเจ้าไม่ได้ทำบุญ สุดท้ายก็พ่อก็เลยส่งเงินมาให้ ทาง State Bank of India
อ๋อโอนโอนมาโอนมาส่งไปบิตคอยมา
ไปจ้างนางสิริมา นางสิริมานี่ ต้องจ่ายวันละหนึ่งพันกหาปณะถึงจะได้ร่วมหลับนอนกับนาง ครับ
อย่าไปนอนเลยนานไปที่อื่นเถอะ
ไม่ได้เขาอยากนอนนะ <laughs> สุดท้ายก็
แพงไป
จ้างไปอยู่สามเดือน จ้างไปนอนกับสามีเนี่ย เพื่อตัวเองจะทำบุญครับ นางก็ทำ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 บุญทำบุญโอ้ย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  <laughs> อย่าไปนั่งใกล้เลยเดี๋ยวหงายเงือบ
เป็นลม
เออ
เป็นลม
ตกใจ เออตกใจระวังนะ
ตอนนี้ทางการเป็นลม
อืม สุดท้ายก็ เออเป็นมุกนะอย่างไงลงไปจริงๆนะมุกมันแตกนะ <laughs> สุดท้ายก็เลย ไปจ้างไปอยู่สามเดือนนะแล้วนางไอ้อ่าสิริมาก็นึกนึกว่าเป็น ตัวเองเป็นเศรษฐีนึกว่าเป็นเจ้าของบ้าน นางอุตรานี่เจ้าของบ้านแต่ว่า ไปทำตัวขมักขมอมไปทอดผักทอดอะไรถวายพระ เออนางสิริมาเอาน้ำน้ำมันเนี่ยครับ เอาไปราด นางอุตราตั้งใจว่าข้าพเจ้าไม่ได้มีความประสงค์ไม่ได้มีบาปมีกรรมขอให้น้ำมันเนี่ยเหมือนกับน้ำ ไปเทจวดลงไปอุ้ยเย็นจ้อย เออ เสร็จแล้วก็ไม่เป็นอะไร ทีนี้ลูกน้องที่ครับลูกน้องเห็นไอ้เห็นนางสิริมาเอาน้ำมันมาราดหัวหน้า โอ้โห ลุมมาถีบเลยเหยียบทั้งถีบทั้งเหยียบครับ อาตมาก็เหยียบข้างล่างก่อนเดี๋ยวมันพลาด เหยียบพลาดเหยียบเออ เออสุดท้ายก็นางก็พออยู่ใต้ตีนเขาก็สะดุ้งครับ สะดุ้งว่าโอ้ตัวเองไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านไม่ได้เป็นเศรษฐี ก็เลยขอเข้ามา ทีนี้ มีอ่าเขาเรียกว่า ต้องขอเข้ามาแต่พระพุทธเจ้าครับสุดท้ายนางก็ อยากจะทำบุญวันละแปดกหาปณะเออกับแปดแปดแปดชุดอ่ะแปดชุด ทีนี้มีพระองค์หนึ่งครับได้ทราบข่าวว่า นางคนสวยคนงามเพราะว่าเป็นเป็น หญิงงามเมืองเป็นคนที่ต้องดูแลพระราชาดูแลเศรษฐีที่มาเมืองราชคฤห์นะครับเมืองแคว้นโกศล ก็อยากจะไปที่บ้านของนาง ไปรับบิณฑบาตนะในในบรรดาแปดชุดนะครับ มีวันหนึ่งได้เป็นวาระของท่าน มีวาระ ก็จึงไป พอไปเห็นนะป๊อดตัว สวยบรรยะบรรยัง สวยแบบมีสตังค์ใช้
สวยไม่ปรึกษาใคร
สวยไม่ปรึกษาใคร เออสวยแล้วรวย อ่าสุดท้ายนั่งก่อน
เมื่อย
ลมมันเย็น
หนังเรื่องนี้ยาวหนังยาวหนังเรื่องยาว
เออ ยังไม่ยาว
หนังยาว
สุดท้ายนี่ก็ นางก็เลยอ่าพระองค์นี้ก็ได้ คือความรักเนี่ยมัน มันไม่บรรยะบรรยังนะโยม แต่อาตมาก็ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วนะจนพระองค์นี้ไม่ได้ฉันข้าวครับ
พระอาจารย์ใช่ไหม
ไม่ใช่องค์นั้นไม่ใช่องค์นี้
บอกพระองค์นี้
องค์นั้น สุดท้ายก็ อ่า วันนี้ฉันไม่ได้เลยวันนี้ ข้าวมันแข็งๆไงไม่รู้ได้แต่ขนมปังอันเดียวสงสัยวันนี้คงหมดแรงแล้ว เหรอเหรอ อ่าสุดท้ายนี่ก็ ตอนเย็นมานางตาย เพราะว่าตอนที่อุ้มอ่าเขาเขาไปใส่บาตรอุ้มปีกไป ประโคมปีกไป คล้ายๆว่า ชูตัวไปใส่บาตรฮะไปอุ้มอุ้มไปใส่บาตร พอเย็นมานางตายพระพุทธเจ้าก็เลยประกาศว่า ให้ เอาเก็บเก็บไว้ที่ที่ที่เราอาจารย์บอกเมื่อที่ที่ทิ้งนางสิริมานะ อย่าไปเผาอย่าให้อย่าให้พวกอีกงอีกาอย่าให้อีแรงไปกิน ให้เก็บไว้ จนครบเจ็ดวัน พระพุทธเจ้าก็บอกให้พระเจ้าพิมพิสารให้ประชาชนไป บอกว่าวันนี้เราจะไปดู นางสิริมา พอไปถึงแล้วพระพุทธเจ้าก็เรียกพระทั้งสงฆ์พระสงฆ์องค์นั้นก็จัดไป <laughs> พอไปแล้วอุตตะ มันบวมอ่ะ น้ำไหลออกจากข้าวบานทั้งเก้าทั้งแปดทั้งเก้าเนี่ย ทีนี้พระองค์นั้นก็อุ้ย คงไม่ไหวแล้ว รับบ่ได้ สุดท้ายก็พระพุทธเจ้าก็ประกาศว่า ให้เศรษฐให้พระราชาเนี่ยประกาศว่าตั้งแต่ก่อนเนี่ยใครจะร่วมหลับนอนกับนางสิริมาเนี่ยต้องจ่ายหนึ่งพัน ฉะนั้นวันนี้ถ้าใครอยากได้ก็จัดมา ไม่มีใครเอา จนลดเดิมเก้าร้อยแปดร้อยสี่ร้อยให้ฟรี ไม่มีใครเอาพระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมว่า ร่างกายเต็มไปด้วยอสุภะ มีน้ำเหลืองน้ำมูดน้ำพูดมีกระดูกสามร้อยท่านลดอิงมีสามร้อยท่อนรัดลึงด้วย เส้นเอ็น แล้วก็มีมูดมีคูด พระองค์นั้นสำเร็จพระอรหันต์ เสียดายอาตมาไม่ได้เกิดตอนนั้นทั้งนั้นก็เอ้ยสำเร็จไปแล้ว <laughs> ดังนั้นเนี่ยเศรษฐีจึง จึงเป็นคนที่ใช้ใจบุญครับแล้วมีลูกชายอีกคนหนึ่งครับ จ้างไปฟังธรรม ที่วัดเชตวันเนี่ย ให้เงินวันละหนึ่งพัน วันละหนึ่งพันกหาปณะครับ จ้างไปไอ้นี่ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรไปนอน เสร็จแล้วก็กลับมาขอตังค์หนึ่งพัน ทีนี้นานๆเข้าก็เลยพ่อก็บอกให้จำ อพอจดจำ พอสำเร็จโสดาบัน ทีนี้ตามพุทธเจ้ามาไปสะกิดพ่อบอกว่าไอ้ตังอย่าอย่าเพิ่งให้นะอายพุทธเจ้า เพราะว่าได้สำเร็จโสดาบันและอายที่จะรับตังค์ก็คือ คืออริยทรัพย์เนี่ยมันมันเหนือกว่าเหนือกว่า ทรัพย์ภายนอกครับดังนั้นเศรษฐีจึงเป็นคนที่เรียกว่า เศรษฐีผู้ใจบุญนายทุนผู้ยิ่งใหญ่นะครับเรามาดูบ้านเศรษฐีสร้างวัด ด้วย ปูสิบแปดโกด สร้างอีกสิบแปดโกดสลองอีกสิบแปดโกด ห้าร้อยกว่าล้านนะครับ ท่านลองคิดดู
สองพันปีใช่ไหมห้าร้อยกว่าล้านเยอะนะ
ครับ เยอะครับไม่ใช่ธรรมดาฉะนั้นเนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่ มีความสำคัญเรามาก็ ก็มาบอกท่านว่า ข้าพเจ้าเนี่ย ให้เศรษฐีพ่อเศรษฐี ลูกเศรษฐี จำไว้ว่าข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีตัวจริง จะดูแลพระพุทธศาสนาต่อจากท่าน ขอให้ข้าพเจ้า Happy Birthday เอ้ย Happy New Year Good luck for you อ่ะ for luck for me
เรากำลังนะจุ๊บจุ๊บ
นะครับ เอ่อก็ก็อธิษฐานเรากันแล้วกันนะครับทุกท่านอธิษฐานเราเสร็จแล้วเราจะไปบ้านนางวิสาขานะไป